สวัสดีครับผม เอฟซีทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อยู่กับอาจารย์ใบครับนี่ อาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง ยกร่องมันครับ ว้าย นี่มันเป็นงานหมูหมูบ่หมูนะครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย ตายแล้วอาจารย์ใบเฮามาเลย เอา เอา เสียบลงไป เอ้ย รถเพลาเดียวอยู่ครับ แต่ว่าคนขับสองเพลาครับมื้อนี้ เออ ดิบแล้ว เปิด หันเจ้ายาวลูกเดียวเลยครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย อย่างละมันคือเละตุ้มเป๊ะครับพี่น้องเอ้ย รถน่ะมันเพลาเดียวอยู่ครับ แต่ว่าคนขับมันสองเพลาครับมื้อนี้ เอ้ย ตาย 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 เละตุ้มเป๊ะเลยครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย ไป เดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย สิหมูหรือจาครับมื้อนี้ อาจารย์ใบเฮาว่าสิงานหมูหมูบ่แม่นตัวนี้ เออ โอ้ หม่องนี้มันต้นไม้ครับ ก็เลย อาจารย์ใบเพิ่นก็เลยได้เฮ็ดตัดร่องไปนี่แหน่จักหน่อยครับนี่ ยกร่องไปนี่ ประมาณสามคู่ครับนี่ พอดีมันพอกระเทิน โอ้ ใกล้สิแล้วโตครับพี่น้องเอ้ยนี่ คือคราวเดียวใกล้สิแล้วแล้ว อาจารย์ใบเฮามื้อนี้ โอ้ ของแม่นมัน เละตุ้มเป๊ะเลยตัวนี้ โอ้ ไป ไปเลยเฮา ยามคนอาจารย์ใบเลยครับพี่น้องเอ้ย คนขับสองเพลาครับมื้อนี้ เอางามๆ ให้มันหัวมันใหญ่ๆ เออ เออ ระวังลม โอ้ ไปเลย <laughs> เออ เพิ่นฮ้ายเฒ่าแก่เพิ่นครับ ตอนมาไถนะมัน โอ้ย เย้ยๆๆๆ เพิ่นว่า อาจารย์ใบหายแล้วครับมื้อนี้ ถ้าเอฟซีท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อ พุ้นล่ะครับ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ติดต่ออาจารย์เพิ่นเลยครับพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็น 6600 6010 6640 ก็มีครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ผลงานของอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ เพลาเดียวครับ บ่ว่าสิเป็นระบบผาน 3 หรือว่าอาจสิเป็นผาน 6 ครับพี่น้อง ติดต่ออาจารย์เลยครับ เบอร์โทรเพิ่นก็มีครับ 086 241 5156 ติดต่อท่านอาจารย์เพิ่นเลยครับพี่น้อง สายตรงเลย อาจสิมีระบบพวก บ่ว่าสิเป็นหาง หรือว่าสิเป็นยางเปอร์เซ็นต์จั่งซี้ครับ แบบว่ายางเก่าอาจารย์เพิ่นได้ถอดออกแล้วเพิ่นใส่ยางใหม่นะครับ ก็แล้วแต่บางเส้นอาจารย์เพิ่นขายก็ราคาก็บ่สูงแฮงครับ โอ้ เรียบร้อย จมมิง โอ้ย เสียบอย่างเดียว โอ้ย โอ้ย โอ้เลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง คร่าวๆ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้ย อย่าให้ล่มก็แล้วกันมื้อนี้ นี่ล่ะครับ สไตล์ฟอร์ดครับ ต้องเสียงต้องมาก่อนครับพี่น้อง ถ้าบ่มีเสียงก็แสดงว่าบ่แม่นฟอร์ดครับ โอ้ย เสียง <laughs> เอ้ย เรียบเลย จวดจาดฟาดยาวไปเลยเฮามื้อนี้ เอ้ย หันบอลบักคังครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องฮู้จักบักคังบ่ ตั้งแต่สมัยน้อยๆ เล่นบักคังม่วนๆ ตัวครับพี่น้องเอ้ย เอาต้นบักหนามแท่งมาเฮ็ด เอ้ย โอ้ โหดอีหลีว่ะครับ อาจารย์ใบเฮามื้อนี้ ลมครับพี่น้องเอ้ย เอาให้เบิ่งกันยาวๆ ไปเลยเฮามื้อนี้ วิธีการยกร่องของอาจารย์ใบก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง รถเพลาเดียวก็ซ่างครับ แต่ว่าคนขับสองเพลาเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ จวดจาดฟาดยาวอีหลีว่าเฮามื้อนี้ ขอแต่ว่าได้ขึ้นเวทีครับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงครับ นี่ล่ะเขาว่าสไตล์ฟอร์ดครับ ถ้าบ่แม่นฟอร์ดนี่มันต้องเสียงมาก่อนได้คันฟอร์ดนี่ เสียงนี่คำรามขนาดครับพี่น้องเอ้ย บางคนก็ว่าป๊าด คือเสียงคือคักแท้ โอ้ สไตล์ฟอร์ดซื่อๆ ครับพี่น้องเอ้ย พุ้นแผนกเสียบเพิ่นก็สิเสียบอย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ย สี่คนเด้อครับมื้อนี้ แผนกเสียบสี่คน เดี๋ยวประมาณช่วงเดือนหน้าครับ คันที่สองของอำเภอวังหิน หรือว่าของรถอาจารย์สุรศาสตร์นี่ สิได้ตามมาเป็นคันที่สองครับพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นก็ได้ติดตามคลิปบ่าวเมืองศรี V2 ครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยสนใจครับ ของค่ายฟอร์ด เพิ่นก็เลยได้สั่งจองไปอีกคันหนึ่งครับ ก็ถือว่า ผมว่าส่วนตัวผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็ว่าใช้ดีอยู่เด้ ว้าย <laughs> โอ้ อาจารย์ใบจมแล้วครับพี่น้องเอ้ย ยาวมาเลย ยาวมาเลย เอ้ย แต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่เฮ็ดสองเพลาเด้ครับพี่น้อง เฮ็ดแต่เพลาเดียวครับ แต่ว่าการดูแลก็ใกล้เคียงกันละครับพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเฮ็ดแต่เพลาเดียว เอ้ย เสียงต้องมาก่อนครับ สตาร์ท <laughs> เพิ่นว่าเฒ่าแก่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เรื่องเลยครับพี่น้องเอ้ย ว่ามันงูลอยน้ำครับพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย โหดอีหลีครับมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย เสียบเลย เสียบอย่างเดียวครับมื้อนี้ บ่ต้องย้าน โอ้โห โอ้ย โอ้ โอ้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย โอ้ เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวเมืองศรีV2 ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม